คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะ ดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เราอยู่ในเว็บ เอฟ แปด Win Game Ninja Rush ค่าย jdb มาตามล่า Y เต็มทุกช่อง งบ สามสิบเอ็ด เค เป็นร้อยไป เฮ้ย เอาเลยดิ ทีเดียวโชว์ไป แม่งเลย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 โอ้โห นึกว่าจะมาแบบ ดอกเดียวรู้เรื่อง ไปครับไป ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แทงแทงแทง จริงๆ ลืมเกมนี้ไปนานแล้วนะ แต่ว่าพอดีไปเห็นในกลุ่มไหนไม่รู้สักกลุ่ม นินจาเต็มทั้งจอเลย กิเลสขึ้นดิคราวนี้ <laughs> มันทำให้เราเกิดกิเลส แต่ฟรีเกมเข้ายากนะ สำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นอาจจะเข้าง่ายก็ได้ เร่งความเร็วดีกว่า ไป เดี๋ยวเจอกันตอนเข้าฟรีเกมครับ มาแล้ว โอ้เกือบ แปด เค ไป ขอให้นินจามาแถวหลัง เยอะๆ แถวแรกไม่ต้องมา มาแถวหลังเยอะๆ แบบนี้ไม่ได้ครับ แบบนี้ไม่ได้ปาดาวกระจาย ข้างหลัง ข้างหลัง เรียบร้อยกู เออ มาข้างหลังแบบนี้แหละ ไปสามตัวก่อน ต้องลุ้นให้มันไม่เข้ารายจ่ายนะ เกมเนี้ย โอ้โห แม่งเข้าหมดเลยมั้งเนี่ย เวนเอ้ย ทันไหมเนี่ย เหลืออีกสี่ดวง เหลือสี่อัน น่าจะทันอยู่ แต่ว่าไอ้รอบอีกรอบนึงอ่ะ ไม่น่าทันครับ มันต้องได้เยอะๆเว้ย เข้าอีก เวรกรรม ไปดิ อือหือ มา สองตัวก็สองตัว ตัวเดียวหรือสองตัววะ ถ้ามันชนะสองรอบมันจะได้สองตัว แต่อันนี้ได้ตัวเดียว เออ โอเค แล้วแม่งก็ไม่เข้าด้วย โอ้ ตาย กูก็ตามหาฟรีเกมไม่เข้าอีกแล้ว จบแล้วครับ โคตรกาก สองตัวท้วน โอ้ย อะไรคือนินจาเต็มจอ ไปเร่งไปต่อครับอีกรอบนึง มา อันนี้ไม่นานกดไม่ถึงสิบที สาธุเก้าเก้า ถ้ามันเก็บอันนี้ครบสองอันอ่ะมันได้นินจาเริ่มต้นสองตัวไง มันก็มีสิทธิ์ที่จะแตกมากกว่าครับ มีสิทธิ์ที่เต็มจอได้มากกว่า ข้างหลังมาหน่อยนินจา เออเอาแถวหลังเลยแถวห้าเลย ไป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  โอ้โห เข้าทุกแผล โอ้ยังเหลือตัวหลังอยู่ ทันไหมเนี่ยกูเนี่ย สวย เพิ่ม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  สงสัยได้ตัวเดียวอีกแล้ว อือหือ หายเรียบ ไปเริ่มต้นที่หนึ่งตัวเหมือนเดิม เข้านะเข้านะ เออได้ตัวคิวอยู่ พอมารอบนี้ต้องลุ้นให้มันเข้านะครับมันถึงจะแยกล่างนะ ใกล้ๆกันไว้โอ้ เออตัว เอ ได้ปะลายนี้สวย เป็นสี่ครับสองเป็นสี่ ใกล้ๆกันไว้ข้างหน้า ได้อยู่สามตัว เป็นเจ็ดแล้วนะ ข้างหน้าเลย สวย เอ้ยไอสองตัวล่างเอ้ยตัวนี้ไม่เข้า แต่ก็เกือบเต็มหรอวะ พับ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  ตัวแพงมา เกือบเต็มหมื่นห้าโอเค ไม่น่าเกลียด เฮ้ยค่อยยังชั่ว พอบวกละ สี่หมื่นบวกประมาณเก้าพันครับแจ็คย้าย ไม่เต็มจอว่ะ นิดเดียวนะมันขาดขาดกันเกิน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ